สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะหญิงไทยในสวีเดน มาแล้วมาแล้วค่ะ ไล่ชมสุริยุปราคาเนาะ เอ่อ ที่สวีเดนค่ะ Luleå Sweden มามามาค่ะ พอได้เห็นนะคะ ท่านใดเรามาชมไปด้วยกันนะคะ เมฆเยอะค่ะ แต่ก็เนาะที่ไม่ได้ไลฟ์ คราวที่แล้วเพราะว่าก็รอมาส่องดูตั้งแต่ ห้าโมงเช้ากับสามสิบนาทีแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่ตั้งแต่ห้าโมง ห้าโมงครึ่งนะคะห้าโมงสวีเดนเนาะ เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยนะคะ เข้าไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ นี่นะคะนี่นะคะนี่ อ่าก็ บางท่านความคิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะนี่นะคะ พอได้เห็นหน่อยๆอ้าสวัสดียินดีต้อนรับค่ะ ความคิดเห็นอย่างไร เราก็เคาะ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 โชคดีโชคดีไปแล้วนะคะ ขอให้โชคดีเนาะ เราก็ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ เมฆเยอะนี่นี่เมฆเริ่มจะออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ชมไปด้วยกันเลยค่ะ ตื่นเต้นนะคะ แล้วหลังจากนี้เราก็รอไปอีกหนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะเขาพูดว่าอย่างนั้นนะคะ สรัญญาก็ไม่แน่ใจเนาะ ดูตรงนี้แหละค่ะ มองพอมองเห็นนะคะ ที่บ้านนี่แหละ ที่ Luleå Sweden นะคะ เดี๋ยวเมฆเริ่มจะลอยหายหนีไปแล้วนะคะ นี่ ดู เดี๋ยว ข้างบ้านนี่เองนะคะ <laughs> ท่านใด ที่ไม่ได้มีโอกาสนี่นะคะ เห็นไหมคะ โอ้ อ๋อ แป๊บหนึ่งเนาะนี่นี่นะคะ อืมโอ้เข้าไปได้ <laughs> เข้าไปได้คือ สุริยุปราคานะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะเนาะนี่นะคะ เดี๋ยว โอ้โห อุ้ย เอาเมฆเยอะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยเมฆจะหายไปแล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะรออีกแป๊บหนึ่งนี่เมฆเมฆจะหายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปด้วยกันเนาะปรากฏการณ์นะคะไม่ ไม่ ไม่ค่อยบ่อยนะคะ เนาะแสงพระอาทิตย์ โลกบังแสงพระอาทิตย์อะไรประมาณนั้นนะคะ สรัญญาก็ไม่ นี่นี่นะคะโอ้โห เห็น โอ้เมฆเยอะนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยเมฆจะหายแล้วค่ะ โอ้ นี่นะคะเข้าฝากกดเลิฟกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ มาแล้วมาแล้วโอ้โห แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้เขาบอกว่าไม่ให้มองด้วยตา เปล่านะคะสรัญญามีแว่นกันแดดนะ <laughs> สรัญญามีแว่นกันแดด <laughs> หวังว่าจะช่วยได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อ ไอ้นี่บังด้วยนะ มีเมฆบังด้วยนะคะก็เลยโชคดีไปเนาะ เออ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  ขอบพระคุณนะคะโอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเออเออ โอ้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะว่าจะออกตอนไหน โอ้ มาตั้งแต่ มาตั้งแต่ห้าโมงเช้าแล้วนะคะห้าโมงครึ่ง เพื่อนร่วมงานก็บอกว่าจะมาห้าโมงครึ่งนะคะก็เลยมารอลุ้นตั้งแต่ห้าโมงครึ่งนะคะไม่งั้นสรัญญาขึ้นไลฟ์ชมนกไปแล้วล่ะเนาะ ทำเวทีนกไว้แล้วด้วยนะคะโอ้ โอ้ นี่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 อ๋อนี่นะคะแป๊บหนึ่ง โอ้ มือก็สั่นสั่นคลอนๆเนาะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หวังว่านะคะหวังว่าเมฆจะออกเนาะสรัญญาก็เคาะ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  เฮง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 รวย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 ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาเคาะด้วยกันเนาะ อ่าคริส ฮัลโหลคริสยูรสกี what you do I looking looking vad heter soon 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 för mörkelse soon för mörkelse tror jag heter det. Det är inte så ofta. Det, vet du inte det? Idag är det Min gamla kollega som sa att det, det ska hända natur, vad heter den, som in solförmörkelse, sol, uh, jorden, jorden hindrar, vad heter den, sol. Om händer nu och måste vänta hundraett år till. Ah. Tack, tack. หัวใจรัวๆแป๊บหนึ่งนะ มีมี mycket moln. Det är, det är svårt att se. Ser ni? Ser ni någonting? Ah. Där, där, där. Vänta lite. โอ้ อ่ะสุสุริยุปราคาหรือว่าสุริยุคาตนะคะเนาะ โอ้ เมื่อย เมื่อยแขนนะ อ่ะประมาณนี้นะท่านท่านใดตาดี นี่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 มา นี่นะคะ นี่นี่นี่ โอ้โห อืมอืมเห็นนะคะ เห็นเนาะ อ่าอ่านี่นี่จะออกแล้วนะคะเดี๋ยวจะออกแล้วนี่นี่ สรัญญาก็ อืมแสงแรงมากนะคะ แสงแรงเนาะนั่นแหละ เขาถึงไม่ให้ดูด้วยตาเปล่านะคะ โอ้โหนี่นี่มาแล้วมาแล้ว เออเขาไม่ให้ดูด้วยตาเปล่า แต่สรัญญาก็มีแว่นกันแดดนะคะ แว่นกันแดด เขาก็ว่า มีป้องกันแสง ยู วี ด้วยนะคะ ก็ โอ้ โอ้แป๊บ ฮัลโหล เวเวเว อืม อืมอืม มันออกมาแล้วนะคะ โอ้โห แล้วจะเห็นไหมเนี่ย อืม กดกดกด ได้ภาพไปบ้างแล้วนะคะ นิดหน่อย ฮัลโหล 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 my friend Varför filmar du himlen? Ja, det är solförmörkelse idag, nu. Oh. Inte vanlig himlen idag. Jaha, okej. Tack, tack för att ni förstår. Jag tänkte bara uh, för att det inte händer så ofta. I, uh, jag googlar. Man måste vänta ett hundra, hundraett år till innan man ser. Oh, det är svårt. Jag är lite. Åh, där, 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 ser ni, ser ni, det här. Ser ni, ser ni? Oh.
เออ โอ้ hej friend very med dig. Du är jättefin. Oh, thank you. <laughs> โอ้ เห็นไหมคะ มัน เนาะเดี๋ยวเราดู เดี๋ยวมันจะมืดมืดไปด้วยกันนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปหาที่ใหม่ดีไหมเนี่ย มันจะเห็นไหมเนี่ย เออ Ja, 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 okej, sorry. Eh, eh, fem, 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 sex i ett. Klockan eh, ungefär fem i ett mitt på dag. <laughs> เออ อ่า fem i ett. เอ้ย sorry, tolv, tolv i ett. Ja, eller, eller, nej, förlåt. Åh, jag, åh, jag tittar på solen också. Vänta. Jag fokuserar. Uh, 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 ja, klockan fem i fem. Nu, nu, nu ser ni. Sol. Oj. <laughs> อ๋อ ออกไปแล้วนะคะ โอ้ เร็วมากเลยเนาะ โอ้โห ออกไปแล้วนะคะ อ๋อ ประมาณนั้นเนาะ โอ้ Solen är fin. Tack, tack. Nu, nu det är över, tror jag. โอ้ ไม่คอ เออ นูโอ้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้ทุกท่านทุกกำลังใจเป็นกำลังใจให้สรัญญาด้วยเนาะ เออ เขาก็เหมือน โอ้ เหมือนสิ่งไม่ดีออกไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเนาะ ตอนนี้ก็ สิ่งเลวร้ายก็ไปแล้วนะคะ โอ้ย det är snön yeah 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 โอ้ nu nu är snön really nice <laughs> เดี๋ยว งานต่อไปก็มาทำความสะอาดรังนกนะคะ อาออกแล้วนะคะเนาะ ออกแล้วนะคะ เออ ประมาณนั้นเนาะ ขอบพระคุณห้าไลค์นะคะ สุริยุปราคานะคะ เอ่อ Solförmörkelse ออกไปแล้วนะคะ เออ ตอนนี้เราก็เห็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ้าว ห้าไลค์แล้วกดกลับใหม่ได้นะคะ โอ้ยเนาะ กดกลับใหม่ได้นะคะ โอ้ยสไลด์ดาวสามา นี่นะคะ อ่า โอ้ นี่สวยงามกลับคืนแล้วนะคะ โอ้ยเนาะ นี่นะคะ เออ โอ้ย สวยงามแล้ว โซฟีเดือ thank you thank you เออกด love กดไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ Solen är fin อ่ะ ไปเลย สิ่งเลวร้ายออกไปแล้วนะคะอ้าท่านผู้ชมก็หดหายไปด้วย <laughs> ท่านผู้ชมก็หายไปด้วยนะคะ มันก็ขออภัยนะคะ คือ ธรรมชาติเนาะกล้อง มือถือก็จะเป็นประมาณ iPhone สิบสี่ Pro Pro Max นะคะ ก็เลย มันก็เลยได้เท่านี้นะคะ ก็ดีใจแล้วนะคะเนาะ ที่ได้เห็นนะ ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวได้ภาพ สั้นๆ ไปให้ชมนะคะ มันก็ เดี๋ยวเรา นี่ออกแล้วนะคะอู้โอเคนะคะ เดี๋ยว <laughs> เออ เราไปชมนกกันต่อนะคะทำอ่า ไม่เป็นไรเนาะหรือว่าจะ สักสิบห้านาทียี่สิบนาทีพอนะคะ เพราะว่าจะได้ เป็น เป็นอะไรนะคลิปๆไปนะคะเนาะ ขอบพระคุณนะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย ประมาณนี้นะคะเนาะ โอ้ หน้าตาสรยาก็ไม่ได้ไอ้นี่เลยนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ Love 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 love. Tack så mycket för att ni tittar. Vi ses nästa gång. Hej då. Thank you everybody. See you next time. Bye bye. เอาแค่นี้นะคะเนาะเดี๋ยวจะทำอย่างอื่นบ้างนะคะ เดี๋ยวติดตามไปชมนกต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ